ริชาจะให้เพื่อนๆดูอะไรนะ อันนี้เป็นบัญชีอีเมลเอ่อ Account ไอ คิว Option บัญชีที่หนึ่งของริชานะคะ แต่ว่าเป็นบัญชีล่าสุดนะริชามาทำวิดีโออันที่หนึ่ง ตัวนี้ริชาใช้ชื่ออีเมลว่า richa trader ศูนย์ศูนย์เจ็ด at gmail dot com นะคะ เพื่อนๆดูเปอร์เซ็นต์ที่ ไอ คิว ให้ริชานะ ดิจิตอลไม่มีคู่เทรดนะคะ Binary Option ให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ให้ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ กรณีที่เราบวก ห้า นาทีหลังหมดเวลาซื้อขายนะคะ อันนี้ทำให้ริชาเทรดไม่ได้เนื่องจากเปอร์เซ็นต์ให้ขนาดนี้คงไม่มีใครเทรด นี่เป็นเหตุผลข้อที่หนึ่งว่าริชาไม่เทรดนะคะ โอเค เดี๋ยวริชาให้ดูข้อให้ให้ดูบัญชีอื่น เดี๋ยวริชาขอหยุดวิดีโอ นะคะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวมาต่อกันนะคะ บัญชีนี้เป็นบัญชีที่สองนะคะ ที่ริชาโดนลดเปอร์เซ็นต์นะคะ บัญชีนี้บัญชีนี้นะคะ ใช้ชื่ออีเมลว่า adam fca เจ็ดสิบ at gmail dot com นะคะ adam fca เจ็ดสิบ at gmail dot com เป็นชื่อของสามีนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วมาดูเปอร์เซ็นต์นะคะ เปอร์เซ็นต์ที่ ไอ คิว ให้ในพอร์ตนี้นะคะ ให้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้ากรณีเราบวก ห้า นาทีก็จะได้ที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นี่คือ Account ที่สองที่ริชาบอกว่าริชาโดนลดเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็ดิจิตอลไม่มีคู่ให้เทรดนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูอีกบัญชีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวริชาขอหยุดนะคะ อ่าค่ะ มาต่อกันค่ะ แล้วก็นะคะ ส่วนบัญชีนี้นะคะ เป็นบัญชีที่สามนะคะ ที่ริชาโดนลดเปอร์เซ็นต์นะคะ คือตอนนี้ริชารู้สึก จะบอกยังไงดี ความรู้สึกมันเหมือนคล้ายๆ คล้ายๆจะอึดอัด คล้ายๆจะเสียใจ คล้ายๆจะทำไม ไอ คิว ทำแบบนี้กับเรานะคะ บัญชีนี้เป็นบัญชีที่สามที่ริชาโดนลดเปอร์เซ็นต์นะคะ ริชาใช้ชื่ออีเมลว่า ริชามูศูนย์ศูนย์เจ็ด at gmail dot com นะคะ ริชาตั้งชื่ออีเมลจนไม่รู้จะตั้งชื่อยังไงแล้วนะคะ เพื่อที่จะหนี ไอ คิว เพราะว่า ไอ คิว เนี่ยลดเปอร์เซ็นต์ริชาตลอดเลยนะคะ อันนี้เพื่อนๆมาดูเปอร์เซ็นต์ที่ ไอ คิว ให้ริชาพอร์ตนี้ล็อกอินได้นะ ให้เปอร์เซ็นต์แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ กรณีเทรดหนึ่งนาที แล้วก็กรณีถ้าเกิดบวก ห้า นาทีหลังหมดเวลาก็ให้ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนดิจิตอลก็คือไม่มีคู่เทรดนะคะ ไม่มีคู่เทรด ก็ไม่มีประโยชน์ค่ะ อันนี้คือบัญชีที่สามของริชาที่โดนลดเปอร์เซ็นต์นะคะ พอร์ตก็เป็นพอร์ตบวกนะคะ พอร์ตเป็นพอร์ตบวก ไม่ไม่ใช่พอร์ตติดลบ ทุกพอร์ตไม่ใช่พอร์ตติดลบนะคะ เดี๋ยวริชา log out แล้วก็เดี๋ยวริชา หาอีเมลตัวอื่นที่เป็นชื่อของริชาที่ริชาใช้นะคะ เดี๋ยวริชาขอหยุดแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ มาต่ออีกบัญชีหนึ่งนะคะ มาต่ออีกบัญชีหนึ่ง บัญชีนี้นะคะริชาใช้ชื่อว่า rosie muhammad เก้า at gmail dot com นะคะ อันนี้เป็นชื่อของคุณแม่นะคะ อารีนาวาทอง เอาบัญชีตัวเองมาใช้แล้วก็หาชื่อแม่มาใช้ด้วยนะคะ บัญชีนี้ บัญชีนี้ก็โดนลดเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะคะ ไม่มีดิจิตอลให้เทรด แล้วก็เปอร์เซ็นต์ก็เหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี้นะคะ อันนี้ริชาอัดเมื่อวันที่ สามสิบ สิงหานะ อัดเมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาริชาไม่มีคู่จะเทรดจริงๆ หลายคนบอกว่าทำไมริชาไม่เทรด ไอ คิว ไม่ใช่ริชาไม่อยากเทรด ไอ คิว แต่ ไอ คิว ไม่ให้ริชาเทรดนะคะ ริชาจะเทรดได้ยังไงให้เปอร์เซ็นต์ริชาแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ริชายังมีอีกค่ะ อันนี้คือบัญชีที่สี่นะคะ บัญชีที่สี่ที่ ไอ คิว ลดเปอร์เซ็นต์ริชานะคะ เดี๋ยวริชาขอหยุด เดี๋ยวริชาหาให้อีกนะคะ แล้วก็บัญชีนี้นะคะ เป็นบัญชีที่ห้านะคะ ที่ริชาโดนลดเปอร์เซ็นต์นะคะ บัญชีนี้ริชาใช้ชื่อน้องสาวนะคะ จิรพรนาวาทองนะคะ ใช้ชื่ออีเมล จิรพรนาวาทอง at gmail dot com นะคะ บัญชีนี้เปิดใช้งานแล้วก็โดนลดเปอร์เซ็นต์นะคะ binary option ตรงนี้นะคะ ไอ คิว ให้ริชา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดิจิตอลไม่มีคู่เทรดนะคะ นะคะ อันนี้เป็นบัญชีน้องสาวนะคะ น้องสาวแท้ๆ น้องสาวไม่ได้เทรดนะ ริชายืมชื่อเขามาเพื่อที่จะเปิดบัญชี เพราะของริชาโดนลดเปอร์เซ็นต์หมดแล้วนะคะ ก็เลยเอาของเข้ามาสุดท้ายก็โดนลดเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวริชาหาให้เพิ่มนะคะ อันนี้คือบัญชีที่ห้านะคะ ของริชาที่โดนลดเปอร์เซ็นต์ไป ริชาหยุดแป๊บหนึ่งค่ะ แล้วก็มาดูบัญชีนี้นะคะ บัญชีนี้ริชาใช้ชื่อว่า trader richa at gmail dot com นะคะ บัญชีนี้ถูกบล็อก เขาบอกว่าให้ติดต่อ support นะคะ trader richa ตัวนี้โดนบล็อกนะคะ โอเค เดี๋ยวริชาให้ดูอีกบัญชีหนึ่ง อีกบัญชีหนึ่งก็โดนบล็อกเหมือนกันนะคะ ริชาไม่มีไอเดียจะตั้งชื่ออีเมลแล้วนะคะ ก็เลยว่าไม่ดีกว่า หยุดแค่นี้ดีกว่า ไม่ไปต่อละเหนื่อย มันจะมีอะไรที่ <laughs> มันจะต้องมาเจออะไรแบบนี้ตลอดเลยนะคะ อีกบัญชีหนึ่งริชาใช้ชื่อว่าริชา Channel นะ อ่า ริชานะคะ ริชา Channel C H A N N E L Channel สองพันสิบเก้า ริชา Channel สองพันสิบเก้า at gmail dot com นะคะ Password ริชาสองศูนย์หนึ่งเก้า ริชาก็ไม่เข้าใจเหตุผลว่าทำไมมันจะต้องเป็นแบบนี้นะคะ บัญชีก็ถูกบล็อกนะคะ ก็เข้าไม่ได้ แล้วก็จริงๆนะคะ ริชามีบัญชีแฟนสองบัญชีก็โดนจัดการไป บัญชีน้องสาวสองบัญชีก็โดนจัดการไปนะคะ แม่สองบัญชีนะคะ ของตัวเองอีก มีทั้งริชาศูนย์ศูนย์เจ็ด ริชาโม ริชาแชนแนล ไม่รู้จะริชาอะไรแล้วค่ะ ไม่รู้จะตั้งชื่อว่าอะไร ริชาโมศูนย์ศูนย์เจ็ดก็มีไปแล้ว ก็จะประมาณแบบนี้ค่ะ ริชาก็ไม่รู้จะบอกเหตุผลว่ามันคืออะไร ใครจะบอกว่า ใครจะบอกว่าริชาโน่นนี่นั่นก็สุดแล้วแต่ค่ะ แต่ถ้าใครไม่เจอแบบริชาก็ขอให้โชคดีไป <laughs> ก็ขอให้โชคดีทำกำไรได้ไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะคะ แต่ว่าถ้าเจอประมาณแบบนี้เป็นใครใครก็ต้องหยุดค่ะ คือมัน มันฝากชีวิตไว้ไม่ได้ เขาพร้อมจะ เขาพร้อมที่จะเล่นเรา ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ เรา จะบอกยังไง ริชาก็ไม่ได้เก่งนะ ริชาก็แค่เทรด พอเทรดได้ พอทำกำไรได้ ไม่ได้ถึงกับว่าทำกำไรอะไรได้มากมายนะคะ แต่ว่าก็จะเจอแบบนี้อยู่เรื่อยๆค่ะ เราไม่อยากที่จะต้องมาเจออะไรแบบนี้อยู่ตลอด เราก็เลยนะคะ ออกมาได้ก็ออกมาดีกว่า เราก็เหมือนที่ริชาเข้ามาเทรด อ่า เข้ามาเทรดเหมือนมาซื้อขายเหรียญอะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้เห็นจะต้องมาตรวจสอบอะไรเราเยอะแยะมากมายนะคะ ตรวจสอบครั้งเดียวตรวจสอบผ่านนะคะ เหมือนสมัยก่อนก่อนหน้านี้ตอนก่อนที่ริชาจะเทรดของโบรกเนี้ย ริชาก็เทรดอีกโบรกหนึ่ง กว่าจะถอนเงินได้คือ ยืนยันตัวตนแล้วยืนยันตัวตนอีก ทำไมจะต้องยืนยันกันบ่อยๆ เราก็คือเราอะ <laughs> ถูกไหม เราก็คือเรานี่แหละ แล้วมันจะเป็นคนอื่นไปได้ยังไงนะคะ แต่ถ้าเหมือนกับเหมือนมาโบรกใหม่อย่างเงี้ย ริชามาเทรดเหรียญอะ มาซื้อขายเหรียญอะ เขาไม่เห็นจะต้องมาสอบถามอะไรเราเลย เพราะว่าเหมือนเราลิงก์กันไว้แล้วอะ ลิงก์กันไว้แล้วเหมือนเราโอนเงินกันทั่วไปอะ ฉันก็คือฉันไง ก็เธอยืนยันตัวตนกับฉันครั้งหนึ่งแล้ว ทำไมจะต้องมาตรวจสอบ ทำไมจะต้องมาลีลา ทำไมจะต้องมาสามวันห้าวัน หรือว่าหนึ่งเดือนเพื่ออะไรอะไรประมาณแบบเนี้ย มันต้องตั้งข้อสังเกตอะว่าสิ่งที่เราอยู่ด้วยอะมันใช่หรือมันไม่ใช่ ริชาเนี่ยจริงๆริชาเจอมาเยอะกว่านี้มากนะ โดนบล็อกบัญชี โดนลดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่มีหน้าฝาก ไม่มีหน้าถอน อันนั้นก็คือของลูกค้าที่เขาเคยเจอ มันเป็นไปได้ยังไงที่หน้าฝากหายไป ฝากเงินเข้าก็ไม่ได้ ถอนเงินออกก็ไม่ได้ เงินค้างอยู่ในนั้นอะไรประมาณแบบนี้นะคะ ซึ่งเรื่องเหล่านี้บางครั้งเราหลายคนไม่กล้ามาคุยอะ แล้วบางคนที่ประสบการณ์ไม่ถึงจุดนี้ อย่ามาคุยอะ คือที่ค่ะขอโทษที่ต้องพูดแบบนี้นะ คือคุณยังไม่ถึงอะ คุณยังไม่ถึงมาถึงจุดนี้ ต่อให้พยายามที่จะบอกไง วันนี้คุณยังโชคดี คุณยังไม่โดนไง วันที่คุณโดนอะ คุณก็จะรู้ว่ามันไปต่อไม่ได้ คุณพยายามยังไงมันก็ไปต่อไม่ได้แล้ว เพราะมันไม่ใช่ไงคะ มันก็จะเป็นประมาณแบบนั้น เพราะฉะนั้นนะคะ คือถ้าออกมาได้ก็ออกมาเหอะ ออกมาได้ก็ออกมา แล้วก็มา มาอยู่ในพื้นที่ของเราเอง มาอยู่ในที่ที่เราสามารถที่จะทำมาหากินได้จริงๆ ต่อให้ดิฉันเชื่อว่าทุกคนถ้าฝึกนะ ไอ คิว Option เนี่ย ถ้าฝึกอะทุกคนทำได้ แต่ในเมื่อเราทำได้แล้วสุดท้ายปลายทางอะอันที่หนึ่งเขามาลดเปอร์เซ็นต์เรา เขามาบล็อกบัญชีเรา หรือแม้กระทั่งเขาไม่ให้เราถอนเงินอย่างเงี้ย เงินอยู่ที่เขาแล้วเขาไม่ให้เราถอนอะ มาตรวจสอบบัญชีโน่นนี่นั่นแล้วสุดท้ายบอกว่าเราอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นทำผิดกฎโน่นกฎนี่กฎนั่นมันจะกฎอะไรนักหนาอะไรเงี้ย เราก็ไม่รู้สุดท้ายแล้ว มัน มันก็ไม่สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยทำงานได้อย่างสบายใจ แค่ฝึกเทรดให้ได้กำไรอ่ะมันก็ยากแล้วนะ แล้วสุดท้ายจะต้องมาโอ้ยวันนี้โดนลดเปอร์เซ็นต์จะต้องหาบัญชีใหม่ที่ชาเจออย่างนี้ตลอด จะต้องเอาชื่อคนนั้นคนนี้มาทำพอร์ตใหม่อยู่อย่างนี้เรื่อยๆ ซึ่งมันก็ทำให้เรารบกวนความรู้สึกเราอะ อารมณ์เราแทนที่จะอยู่กับการโฟกัสกับการเทรดมันกลายเป็นโฟกัสกับอะไรก็ไม่รู้กังวลเงินจะเข้าหรือเปล่าพรุ่งนี้จะโดนลดเปอร์เซ็นต์ไหมอยู่แบบนี้ตลอดนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาบัญชีอื่นมาเทรดมามาเอาบัญชีอื่นมาเทรดเสร็จแล้วปุ๊บสุดท้ายเขาก็ไม่ให้เงินเราไม่จ่ายเงินเราโน่นนี่นั่นแทนที่เราจะเทรดได้ หนึ่งพัน บาทเราจะได้เงิน หนึ่งพัน บาทเราก็ต้องแบ่งให้คนอื่นอีกนะคะมันก็มันก็มันหลายเหตุผลนะคะมันหลายเหตุผลสุดท้ายแล้วนี่ค่ะความเห็นส่วนตัวทั้งหมดเลยนะคะที่พูดนี่คือความเห็นส่วนตัวล้วนๆเลยเพื่อนๆจะเชื่อหรือจะไม่เชื่อก็แล้วแต่แต่นี่คือสิ่งที่ริชาเจอจริงๆนะคะแล้วเพื่อนๆก็เห็นแล้วว่าบัญชีเนี่ยริชาโดนลดเปอร์เซ็นต์แล้วเป็นบัญชีส่วนตัวของริชาทั้งนั้นไม่รวมถึงบัญชีลูกค้าซึ่งอีกเยอะแยะเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นประสบการณ์ที่ริชาแชร์ไว้แล้วกันนะคะ ส่วนว่าใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ก็แล้วแต่เลยนะคะส่วนใครที่ยังไม่โดนก็โชคดีก็ทำกำไรได้ก็เก็บกำไรไปแต่ริชาเชิญชวนนะคะลองไปดูช่องทางอื่นไปเทรดหุ้นจริงจะไปซื้อขายเหรียญจะไปทำอะไรก็ได้นะคะเราก็อย่าไปเที่ยวหลงเชื่อคำโฆษณาอะไรที่มัน เกินจริงนะคะต้องฟังหูไว้หูนะคะอ๋อก็โอเคค่ะขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ